คุณเอาเวลาเนี่ยนะ ไปอยู่กับภรรยาของคุณดีกว่า หรือว่าการทำตัวไม่มีภรรยาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของคุณ
ถ้าคุณกำลังหมายถึงว่าผมทำตัวเหมือนผมปิดบังเรื่องภรรยาของผมนะ ผมไม่เคยปิดบังอะไรใครอยู่แล้ว และถ้าคุณสังเกตสักนิดหนึ่ง คุณก็จะเห็นนะ ว่าผมสวมแหวนแต่งงานของผมเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
งั้นผมขอถามคุณหน่อยนะ ว่าทรายรู้ไหม ว่าแหวนที่คุณใส่เนี่ย มันเป็นแหวนแต่งงาน
ผมยอมรับนะ ว่าผมไม่ได้บอก แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าผมปิดบังนี่
จะปิดบังหรือไม่ปิดบังเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอก นอกจาก ใจของคุณรู้ดี